เย้ สวัสดีค่ะ Sisaka นะ วันนี้หนูมายึดช่องเทนกะ <laughs> นานๆทีจะได้ออกมาแบบนี้โดยที่ไม่มีวิญญาณติดหัวเนี่ยมันดีจังเลยเนาะ อืม เอาเป็นว่า เดี๋ยวมาคุยกับทุกคนดีกว่าแล้วก็ขอย่อตัวแป๊บหนึ่งนะคะ อืม นี่เลย อืม ก็จริงๆแล้วไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์สำหรับครบรอบของเทนกะ แล้วก็จะเป็นวันเกิดด้วย แต่ว่าก็เจ้าตัวเขามาไม่ได้อะนะ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยมาแทน <laughs> ฮ่า จะทำอะไรดีนะ ไหนๆก็ได้มาอยู่แบบนี้แล้ว ไม่มีใครคอยกวนใจแล้ว อืม งั้น หนูมาลองเดบิวต์แบบ Vtuber กันดีไหม ทุกคนอยากเห็นไหม หนูน่ะ แอบทำสไลด์มาเพื่อการนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูสไลด์ของหนู แล้วก็มาลองเดบิวต์กัน โอเค ถ้างั้น มา เดี๋ยวหนูขยับตัวแป๊บนึง น่าจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย่อตัว โอเค แล้วก็สไลด์แบบนี้ พร้อมนะ นี่ มาแล้วสไลด์ของหนู ก็สำหรับชื่อนะก็จะเป็นเทนกะ Sisaka ส่วนอายุก็ สิบเจ็ด ปี ตลอดกาล ตลอดกาล อืม แล้วก็วันเกิดคือ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ส่วนสูงน่ะ อย่าไปพูดถึงมันเลย พอดีหนูไม่ค่อยภูมิใจกับมันสักเท่าไหร่ อืม ส่วนภาษาที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นไทยกับญี่ปุ่นเป็นหลักนะคะ ก็ทุกคนก็คงรู้กันดีว่า Sisaka เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทนกะ หนูเนี่ยก็จริงๆแล้วมีภูมิหลังค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเทนกะเขาลืมเรื่องพวกนั้นไปหมดแล้วล่ะ <laughs> แถมยังขี้เกียจที่จะสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูก็เลยเป็นแค่อืมภาษาไทยตรงนี้ เขาใช้กันว่าอะไรนะ เออคือรู้แต่ภาษาญี่ปุ่นน่ะ คือคัมบามุสเมะ คัมบามุสเมะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ poster girl poster girl นะคะ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้เทนกะก็เลยใช้หนูเป็นเหมือนมาสคอตประจำช่อง แล้วก็ใช้เวลาที่ live stream อะไรแบบเนี้ยนะ อืม ประมาณนั้น สำหรับหน้าต่อไป หน้านี้ก็จะเป็น character design ของหนู นี่ทุกคนจะเห็นว่าหนูน่ะ มีผมที่ค่อนข้างยาว เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดู นี่ ผมหนูยาวมากเลยใช่ไหม แบบนี้เลยนะ อืม แต่ว่านอกเหนือจาก character design ที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ย หนูก็จะยังมีอีกทรงผมหนึ่ง ที่ทั้งเทนกะและหนูในตอนนี้ค่อนข้างชอบมากๆเลย นั่นก็คือ โอ๊ยออกไป ไม่ใช่ค่ะ กดผิดค่ะ อืม อันนี้ ทรงผม twintail ค่ะ เป็นยังไงบ้าง นี่ น่ารักใช่ไหม อืม นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมทั้งหนูทั้งเทนกะถึงได้ชอบอะนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สไลด์หน้าถัดไปค่ะ หน้านี้ก็จะพูดถึงสิ่งที่เป็นงานอดิเรก เอ่อ สิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบ ก็ที่ Sisaka ชอบทำก็จะเป็นดูอนิเมะ เล่นเกม กินของอร่อยๆ แล้วก็ถ่าย YouTube ไปวันๆ อืม แล้วหนูก็มีของที่ชอบเป็นซอฟต์ครีมแล้วก็ชอบซากุระ ทุกคนก็จะเห็นว่า material ต่างๆในช่องหรือพวกพื้นหลังเนี่ยก็มักจะเป็นซากุระใช่ไหมล่ะ เพราะว่าหนูชอบยังไงล่ะคะ มาดูสิ่งที่ไม่ชอบกันบ้าง แน่นอนว่าสิ่งที่ไม่ชอบก็ต้องเป็นเทนกะยังไงล่ะ เพราะว่าหมอนี่นะ ชอบมาลดส่วนสูงของหนู ทั้งๆที่หนูก็ตัวเล็กมากอยู่แล้ว แต่ก็ยังจะขยันลดส่วนสูงอยู่ได้ แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบก็คือของเผ็ด ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็หนูน่ะ มีเรื่องที่อยากจะแฉเทนกะด้วยนะ แต่ว่าเราต้องกลับเป็นทรงผมเดิมก่อน นั่นก็คือ อันนี้ นี่ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะ ทุกคนจะเห็นว่าผมของ Sisaka เนี่ย มันทะลุแบบนี้เลย อะ อะไรขึ้นมาเนี่ย <laughs> อะไรขึ้นมาคะเนี่ย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละ ชงชงผมของหนู อ้อย ภาษาไทยยากจังเลย ทรงผมของหนูเนี่ยมันทะลุ แล้วเทนกะก็ไม่ยอมแก้สักที อืม คือแบบตรงเนี้ยก็จะเห็นว่าผมหนูมันวาร์ปด้วย เห็นไหม เนี่ย หมอนี่ก็คือไม่แก้สักที อืม ผ่านมาเป็นปีแล้วนะคะ ใช่ แล้วก็ยังมีอีกนะ เรื่องของเทนกะที่น่าเผาอ่ะ เรื่องมันก็คือมีอยู่ว่า